สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้าน เลขเพื่อนบ้านวันนี้คลิปนี้มัดรวมกันหลายสำนักเลยนะคะแอดจะไปไวๆมัดรวมทั้งหมดเลยแอด มีเวลาค่อนข้างน้อยนะคะวันนี้ยุ่งด้วยก็จะมีอาจารย์ท่านไหนบ้างเลขแม่ชีอาจารย์เจี๊ยบเองอาจารย์แม่อาจารย์พัด แล้วก็ปู่ลับปู่แสวงแล้วก็จะมี ครบทั้งหมดแล้วนะคะ7สำนัก7อาจารย์มัดรวมกันไปเลยนะคะยังไงท่านใดที่ไม่ทันหยุดวิดีโอแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอเอาแอดจะไปไวๆนิดนึงจดก็คงไม่ทันนะคะเนื่องจากว่าวันนี้อาจารย์ค่อนข้างยุ่งก็เลยจะรวมกันทั้งหมดเลยมาดูตัวเลขปู่ลับนะคะปู่ลับงวดที่ผ่านมาให้ไว้คือเลข7เลข7หางเดียวเท่านั้น จับให้ตอง7เลยนะคะมา7 7ตรงๆเขาเรียกไม่ต้องกลับเลยเลข7นะคะเข้าไปที่7 7แตกไปที่77นะคะบนเอามาดูต่อนะคะ เพราะว่าถ้าท่านใดที่ลาก77ก็คือ3ตัวแตก6 7 7เอามาตามต่อของใหม่ลาวพัฒนานะคะ27ตุลาปี68ปู่ลับให้วิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่างไปที่29อย่างงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปนะคะเพราะว่างวดก่อนหน้านี้ก็เข้าไปนะคะปู่ลับมาดูของใหม่เลย ปู่ลับให้ไว้นะคะลาวพัฒนา27ตุลาปี68 2กับ9วิ่งรูด2กับ9เลขวินเอาไป วินเอานะคะ21291 21291เอาไปวินเอา3ตัวจับคู่ให้221 221ถ้ามาแบบนี้ก็จะเป็น กันตัวกัน211นะคะตัวกันแล้วก็129และ291จะเป็นตัวเดียวกันกลับไปกลับมาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็2ตัวเน้นๆ2129 22และ91รอง11และ26นะคะเอาชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะตัวเลขปู่ลับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่77นะคะแตกจริงแตกจังเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ มาตามต่ออาจารย์แม่นะคะ อาจารย์แม่งวดนี้แอดมั่นใจว่าควรจะมาแล้วนะคะ อาจารย์แม่งวดที่ผ่านมา8กับ0หลุดไปจับตามองงวดนี้เลยอาจารย์แม่ลาวพัฒนา27ตุลาปี68บางท่านแคปเอาแต่ตัวเลขอาจจะพลาดได้ไม่ฟังที่แอดพูดนะคะเหมือนงวดที่ผ่านมาปู่ลับแอดบอกจะมาปู่ลับมาจริงๆอ้าวอาจารย์แม่วิ่งรูด7กับ8จับคู่ให้เลขวินก่อน587 86 587 86นะคะ3ตัว578 878 87 786และ789 878อย่าลืม877ด้วยนะคะตัวรอง877 2ตัวเน้น78 86 88และ89รองไปที่76 58และ57นะคะอย่าลืมติด77ไว้ด้วย77มาแล้วโอกาสมาอีกก็ได้เหมือนเดิมนะคะเลข77เพราะเป็นคู่จับ788 877นะคะอ้าวแคปหน้าจอได้เลยนะคะอาจารย์แม่จับตามองนะคะวันนี้โอกาสมามีสูงมากถ้าท่านใดที่ไม่ได้ฟังคลิปนะคะอาจจะพลาดได้เพราะบางครั้งที่แอดทักเตือนแจ้งบอกอาจจะมาได้ตามนั้นทุกครั้งเลยปู่แสวงนะคะปู่แสวงของเก่าลาวพัฒนา7กับ6จับคู่ให้เอามาที่77นะคะเลข7มาแล้วก็มาที่77เป็นตัวรองนะคะปู่แสวงมาดูของใหม่นะคะปู่แสวงลาวพัฒนา27ตุลาปี68วิ่งรูด8เม็ดเดียว8เม็ดเดียวโอกาสมามีสูงเพราะเป็นเลขชนเลข8ตัวเดียวนะคะเอาเลขวิน428 87 428 87เอาไปวินเอานะคะเพราะว่าตัวเลขให้ปกติวิ่งรูด2ตัวมาตัวเดียวแปลว่าเลขชนโอกาสมามีสูงหรือว่าเป็นเลขเบิ้ลหรือพี่น้องจะมักจะเป็นแบบนี้เพราะว่าแอดสังเกตมานานแล้ว3ตัว482 288หรือ822 822ตัวรองแล้วก็887หรือ877อ้าว8877เมจิกก็หมดแล้วรอสักครู่ค่ะ822หรือ877โอกาสมามีสูงนะคะเพราะว่าเป็นตัวกลับนะคะอ่ะ 2ตัวเน้น 82 88 และ 87 รองไปที่ 42 48 27 22 และ 77 มาแล้วมาอีกได้จับตามองไว้นะคะตัวเลขปู่แสวง เลข 8 เอาแคปหน้าจอนะคะ ชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นนะคะทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดยังไงก็พิจารณาดูเอาไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นกฎระเบียบของทางช่อง YouTube อ้าวอาจารย์พัดจับตามองไว้นะคะอาจารย์พัดของเก่าให้ไว้2กับ4หลุดไปมาดูของใหม่กันเลยนะคะลาวพัฒนา27ตุลาปี68อาจารย์พัดให้วิ่งกับรูด วิ่งกับรูดไปที่เลข2กับเลข0เลข2กับเลข0จับคู่ให้เลขวินก่อนเอาไปวินเอานะคะ86200ตัวเลขเหมือนจะมาเบิ้ลเลยเบิ้ลหรือพี่น้องจับตามองไว้นะคะถ้าตัวเลขเบิ้ลก็00ถ้าบางทีอาจจะมาพี่น้องก็คือ01หรือ09มักจะเป็นแบบนี้นะคะถ้าตัวเลขเกี่ยวกับเลข0 3ตัว826 620และ200กันก็022 3 2ตัว2ตัวเน้น26 20และ00รองไปที่60 86 82และ22เอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ตัวเลขแปลกๆเหมือนงวดที่ผ่านมาอาจจะมาเบิ้ลหรือพี่น้องก็ได้หรือว่าเลขหามเลขหามอย่าลืมนะคะอาจารย์แจ้งไว้ในกลุ่มแล้วการเล่นเลขหามเป็นยังไงเอาไปพิจารณาดูเอาในกลุ่ม VIP กลุ่มพลังบุญแอดแจ้งไว้แล้วเวลาท่านใดอยากเล่นตัวเลขหาม3ตัวแตกนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ อาจารย์เจี๊ยบนะคะอาจารย์เจี๊ยบงวดที่ผ่านมาให้4กับ5แปลว่าหลุดไปงวดนี้ก็จับตามองได้ของอาจารย์เจี๊ยบลาวพัฒนา27ตุลาปี68ให้วิ่งรูด3เม็ดเดียว3 3กับเลข8ตัวเดียวกันไม่รู้จะมา8หรือมา3นะคะมา8หรือมา3นะคะไม่แน่ใจเพราะว่า ปู่แสวงมา3เมื่อมา8อาจารย์เจี๊ยบมา3ตอบไม่ได้เพราะว่าเลขชนนะคะเลขชนแบบว่าของอาจารย์เจี๊ยบเลขวิ่งรูด2ตัวแต่มาตัวเดียวคือเลข3เลขชนกันเอาเลขวิน06339 06339 3ตัว036 036แล้วก็633และ339เป็นตัวเลขทะเบียนรถของอาจารย์เลยนะคะ633 339หรือเลข6วนกันอยู่เพราะ63เขาเรียก9633เป็นตัวเลข9633ทะเบียนรถของอาจารย์นะคะถ้าจะกลับก็คือ366 399เป็นตัวรองนะคะ366 399เอาไปจับกลับไปกลับมา ตัวเน้น36 33หรือ39ตัวรอง69 06 03 66และ99บางท่านแคปเอาแต่ตัวเลขไปอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดนะคะ3ตัวถ้าสมมติว่าเป็นเลขหามจะจับยังไงแอดก็แจ้งไปทางในกลุ่มพลังบุญไปแล้วนะคะท่านที่ทักเข้ามาส่วนท่านที่ไม่สนใจก็ไม่ได้ทักเข้ามาก็ตามนั้นเอาแคปหน้าจอได้เลย อย่าลืมนะคะแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นมีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่านเท่านั้นเองชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็ผ่านเพราะว่าตัวเลขย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะมาตามต่อของแม่นมแม่นมงวดก่อนเข้าไป3ตัวแตกงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะมาตามของใหม่แม่นมลาวพัฒนา27ตุลาปี68วิ่งกับรูด7กับ1 7กับ1เลขวิน2 6 7 1 1เห็นไหมคะมาเบิ้ลอีกแล้วก็ไม่รู้จะเบิ้ลตัวไหนถ้าไม่เบิ้ลก็เลขพี่น้องแหละหรือว่าหามนะคะ เบิ้ลหามพี่น้องมาให้เห็นแน่วันนี้อ้าว จับคู่ให้276 671หรือ711 2ตัวเน้น76 71และ11อย่าลืม771อ้าว771อย่าลืมนะคะ77มาได้ไม่แน่นะคะเพราะว่า77ก็กันไว้อาจจะมาซ้ำก็ตอบไม่ได้เพราะตัวเลขแบบนี้276 671 711หรือ771 2ตัวเน้น76 71หรือ11รองไปที่26 27 77และ61อ้าวแคปหน้าจอชอบติดไว้ได้เลยนะคะตามอาจารย์ท่านไหนก็เลือกตามอาจารย์ท่านนั้นยังไงตัวเลขก็ต้องเข้าไม่ใช่ตามหลายๆอาจารย์อาจจะพลาดได้ ตามหลายอาจารย์พลาดได้นะคะเคยตามอาจารย์ท่านไหนตามไว้เลยยังไงก็ต้องมาตัวเลขมาแน่นอนนะคะเพราะเป็นตัวเลขสูตรคำนวณไม่ได้เดามาอ้าวตามต่อแม่ชี ที่ทุกท่านรอคอยถามหางวดที่ผ่านมาหลุดไป หลุดไปนะคะตัวเลขแม่ชีเอามาตามต่อว่าจะแตกอีกหรือไม่ลาวพัฒนายังไงก็ต้องมีแตกอีกแต่ว่างวดไหนจะ 3-4 ตัวแตกเท่านั้นเองก็ลุ้น2ตัวได้อ่ะ27 ตุลาปี 68 เลขแม่ชีวิ่งกับรูดเลข 9 กับเลข 3 9 กับ 3 ชนของอาจารย์เจี๊ยบนะคะ 9339 6336 จะเป็นแบบนั้น เลขวิน 26937 26937 เอาไปวินเอานะคะเพราะว่าวิน 3 ตัวแตกบ่อยนะคะ อ้าว 3-4 ตัวแตกให้ไปลุ้นกัน 3 ตัว 296 693 และ 937 296 693 และ 937 2 ตัว 69 63 37 และ 97 อย่าลืมติดไว้นะคะ 93 รัฐบาลไทยดังเหลือเกินดังมากโอกาสมาลาวพัฒนาก่อนมีสูง อันนี้แจ้งเตือนนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะตัวไหนงวดไหนเพราะฉะนั้นอันนี้คือแอดก็แจ้งเตือนแจ้งบอกเท่านั้นเองทุกตัวเลขก็คือเป็นเพียงแนวทาง ย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะ เอาลองไปที่ 26 29 63 และ 67 เพราะว่า 63 กับ 69 เป็นตัวเลขเดียวกันกับหัวนะคะจับตามองไว้ได้เลยลองลุ้นสักนิดสักหน่อยก็ยังดีไม่เสียหายไม่ต้องลงทุนมากเราก็เอาที่เราไหวนะคะเอาทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดอย่างที่แอดบอกก็พิจารณาดูเอาไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรบางท่านอาจจะบอกว่าแอดพูดมากการที่แอดพูดมากก็ เป็นสิ่งที่เตือนหรือบอกต่อเขาเรียกว่าเป็นความประสงค์ดีของแอดเองหรือว่าอาจารย์มีผลต่อสมาชิกเองนะคะไม่ใช่ว่าได้อาจารย์นะคะได้ต่อสมาชิกเองเพราะว่าแอดก็ย้ำเตือนแล้วเอาคลิปนี้แอดก็กราบขอบพระคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักไม่ว่าจะเป็นแม่ชี แม่นม อาจารย์แม่อาจารย์เจี๊ยบอาจารย์พัดแล้วก็ปู่แสวงปู่ลับนะคะที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเรานะคะคลิปนี้แอดลาไปก่อน สองทุ่มครึ่ง ขอให้ทุกท่านมีเฮไปพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ